ເຮລໂລທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາຊິລອງມາกินหอยนางรมเป็นเทื่อทำอิฐ บ่ฮู้เขากินจะได้นี่นะ สั่งมาคือแบบ คือบ่คืออันเขากินนี่ เบิ่งนี่ บ่สั่งแกะอีก แล้วเดี๋ยวนี้อันนี้สั่งมา เขาว่า 4 โลเนาะ 4 โลต่อ 100,000 ดงก็ประมาณ 40,000 40 ปลายน้อยหนึ่งหยังจะนี่ ได้ 30 ปลายโตประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวนี้กำลังพยายามมาแกะอยู่ เบิ่งอันนี้อันแกะแล้ว แล้วค่อยมาดูตอนกินนะ แกะหอยนางรมแล้ว แล้วจืนกระเทียมกับหัวบัวแดง และอันนี้เฮาเฮ็ดหอยนางรมทอดไข่ อยู่ในนี้จะมีพริกไทย ซอสหอย เกลือ แล้วก็รสดีน้อยหนึ่ง น้ำมัน อันนี้เป็นน้ำมันที่เฮาจืนอันนั้นผักแล้ว จะใส่เลยนะจ๊ะ บัดนี้ให้มาตำแจ่วซีฟู้ด มีหมากเผ็ด กระเทียม น้ำตาล เกลือ แป้งนัว ตำแหลกแล้วเอาน้ำหมากนาวลงไป เติมน้ำอีกหน้อยหนึ่ง แล้วแล้ว เดี๋ยวกินให้ดู เริ่มกินกันเลย
ไม่เห็นอะไรเลย เขาอีว่ากูกินหยัง
แจ่วไป
เห็นคนไทยกินคือแซ่บแท้
กระเทียม หัวบัวแดง
กูดูบ่ฮู้แนวกิน บ่ฮู้วิธีกินซ้ำ กูเบิ่งเขาตลอด เขาเคาะหอยทางในก่อน บ่เคาะ
อันนี้ตัวเคาะแล้ว
เพิ่นเคาะให้แล้ว
เนี่ยมันก็เอาอันนี้
มันกินง่าย กินแล้วนะ อีกคำ อ๋อ ถ้าใส่หอยแบบแตกพวะเอาไว้กัน
ขึ้นหอยอยู่
บ่เคยกิน อันเฮาบ่กินจักเทื่อเด้อ มันก็เป็นจังนั้น กินแล้วกินแต่อันน้อยๆ เนาะ ໂຈສັ່ງນຳເຂົາຢູ່ໃນເມືອງນີ້ນະ.
ມັນກໍສີຂາວເນາະ. ບໍ່ຄາວຫຍັງວະ ແຊບໆ ຫຍັງວະ. ຄຳທີສອງແລ້ວນະ.
ເອົາ ໄອອັນຊິມ.
ເບິ່ງຊິໂຕກິນ.
ເພິ່ນກໍຍັງບໍ່ກ້າກິນ.
ເພິ່ນສາມຕົວແລ້ວ.
ບໍ່ໜຶ່ງ.
ສົດ
ໆ ບໍ່ຄາວແທ້
ໆ. ບໍ່ ບໍ່ຄາວ.
ເງິນ.
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ.
ຂະໜາດເພິ່ນກິນກຸ້ງເພິ່ນຍັງຮູ້ສຶກແລ້ວນີ້.
ກຸ້ງສຸກ.
ຜັກເຂົ້າໃສ່ລະ.
ເພິ່ນກິນອັນດິບບໍ່ໄດ້ນີ້ ດຽວນີ້ນະ.
ເຂົ້າຢູ່ຫັ້ນມີລູກໄກ່ ເອົາມາກິນ.
ມາ
ຢ້ານເຂົ້າໄປໃສ່ມັນຫຼາຍໆ.
ກິນໝົດສີ່ໂຕແລ້ວໄດ໋ ພາຍໃນໄມ່ກີ່ນາທີ.
ດຶງໆໆ
ເປັນຕາຢ້ານ.
ເພິ່ນຖາມອັນແມ່ເຖົ້ານັ້ນ ແມ່ເຖົ້ານັ້ນວ່າບໍ່ມີຕື້ວ່າຊັ້ນ.
ກໍບໍ່ມີຢູ່ຊັ້ນນະ.
ອັນສາມຄົນ
ໂອ້ຍ ໄປເສຍຕົວ.
ອີນິງວ່າຟັງມັນສາມຄົນຫັ້ນ.
ບັດນີ້ເອົາໃສ່ບ່ວງມາ.
ຄືຄຳ ມັນຢືມບ່ວງອັນນັ້ນເດີ.
ໂອ້ຍ.
ບໍ່ ຟັງແຕ່ສຽງກິນ.
ເບິ່ງເກືອຄຳ ກິນຄຳໜຶ່ງນີ້ແຕ່ວ່າ
ເອົາມາ ເອົາໃຫ້
ເອົາໃຈສັ່ນລະເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ.
ກິນກັບເຂົ້າອີກລະ.
ໃຈສັ່ນລະສັ່ນຕາມ.
ມາໃຫ້ເອື້ອຍກິນເດ້.
ເບິ່ງຄົນໜຶ່ງກັນຖ່າຍຄລິບກິນອັນຄົນ. ເອົ້າ ເດືອນ 9 ນີ້ເຂົາກໍມາຮັບໄປປະກັນ.
ເອົາ ຄົນຫວຽດຈົບໝົດແລ້ວ.
ໝົດທຸກຢ່າງ ຊຶບໆ.
ດີຕາຍໄດ້.